วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความแตกต่างระหว่างคนด้วยกัน มิได้อยู่ที่หน้าตา ทรัพย์สินเงินทอง และฐานะตำแหน่ง แต่อยู่ที่ความคิดที่มองไม่เห็น ซึ่งก็คือระดับสภาวธรรม ที่เรามักกล่าวถึงกันบ่อยๆ ผู้มีระดับสภาวธรรมสูงเท่าใด ยิ่งรู้แจ้งถึงประโยคที่ว่า คนเจริญรอยตามดิน ดินเจริญรอยตามฟ้า ฟ้าเจริญรอยตามเต๋า เต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ สี่กฎธรรมชาตินี้ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงได้มากเท่านั้น ซึ่งหมายถึงคนต้องปฏิบัติตามกฎธรรมชาติ กฎหมายประเทศชาติ และการควบคุมชีวิตตน ดินต้องปฏิบัติตามกฎฟ้า ฟ้าต้องปฏิบัติตามกฎเต๋า และเต๋ายังต้องเคารพ และปฏิบัติตามกฎเกณฑ์การดำเนินชีวิตของปัจเจกบุคคล เหมือนดอกเหมยที่บานสะพรั่งในยามหิมะตก และดอกโบตั๋นแรกแย้มในฤดูใบไม้ผลิ สิ่งเหล่านี้คือสัญชาตญาณธรรมชาติ การเคารพต่อทุกสัญชาตญาณ คือเต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบแปด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการอำนวยพรปีใหม่ การที่เกิดมีโรคภัย สมุฏฐาน คือขาดความสมดุล สองจุดสอง ร่างกายไร้ปัญหา คือความผาสุกมาก และพื้นฐานที่สุดของชีวิต ความเป็นจริงของโลกคือ กฎที่ไร้รูป ควบคุมโลกที่มีรูป เดิมทีชีวิตไม่มีปัญหา มีเพียงการเบี่ยงเบนจากวิถีที่ถูกต้อง จึงจะก่อให้เกิดภัยพิบัติได้ คัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบเอ็ด กล่าวว่า รู้ข้อบกพร่องแล้วแก้ไขเท่านั้น ท่านจึงไร้ข้อบกพร่อง คำว่าข้อบกพร่องนี้ มักหมายถึงความเจ็บป่วยในร่างกาย ซึ่งร้อยละเจ็ดสิบของโรคในร่างกายมนุษย์ ล้วนเกิดจากจิตใจ สำหรับแต่ละชีวิตแล้ว หากจิตสำนึกสอดคล้องเต๋า อารมณ์จะเป็นปกติ ร่างกายจึงจะแข็งแรง การที่ร่างกายอันเป็นทั่วล่านี้ไม่มีปัญหา คือความผาสุกมาก และพื้นฐานที่สุดของชีวิตคนเรา ในทางกลับกัน เมื่อปริมณฑลการคิดไม่สงบ ร่างกายถูกความโลภและความคิดฟุ้งซ่านรบกวน ก็ไม่อาจสงบสุขได้ ร่างกายมีความอัศจรรย์จริง แต่ไม่ว่าจะอัศจรรย์อย่างไร ก็ยังเป็นร่างกายธรรมดา เมื่อเป็นเครื่องมือที่มีรูป ย่อมมีกำหนดเวลาการใช้งาน ยิ่งดิ้นรนยิ่งใช้พลังงานมาก ยิ่งไม่ถนอมรัก อายุการใช้งานจะยิ่งสั้นลง ดังนั้น คนส่วนมากในโลก ล้วนไม่อาจมีอายุยืนยาวเท่าที่ควร กลับต้องลงจากขบวนรถแห่งชีวิตไปก่อน ด้วยโรคภัย จริงอยู่ที่การแพทย์ปัจจุบัน คือสวัสดิการของมนุษย์ บุคลากรทางการแพทย์ คือเทวดานางฟ้า ในชุดสีขาว แต่พวกเขารักษาได้เพียงโรคทางกายเท่านั้น กลับรักษาโรคในจิตวิญญาณของเราไม่ได้ และแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีในการดำเนินชีวิตของเราไม่ได้ด้วย ดังนั้น คนมากมายเมื่อแรกเริ่มหาหมอรักษาหายแล้ว แต่ไม่นานโรคก็กลับกำเริบซ้ำอีก นี่จึงไม่ใช่ปัญหาที่หมอและยาจะแก้ไขได้แล้ว เพราะมูลเหตุแห่งโรคอยู่ในจิตใจคน เปรียบเสมือนเมล็ดของหญ้าพิษที่ฝังลึกอยู่ในดิน แม้จะตัดดอกและผลที่มีพิษซึ่งอยู่บนดินอยู่ตลอด ก็ไม่อาจขจัดอันตรายของมันออกไปได้ การที่เกิดมีโรคภัย สมุฏฐานคือขาดความสมดุล เช่น ขาดความสมดุลด้านอาหารการกิน การทำงานกับการพักผ่อน สภาวะจิต หรือคุณงามความดีกับสิ่งที่ได้ไม่สมดุลกัน การขาดความสมดุลคือการแสดงออกทางภายนอก เบื้องหลังความจริงของการขาดความสมดุลคือ เหินห่างจากเต๋า คนเรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เคล็ดลับในการรักษากายใจให้แข็งแรง คือเคร่งครัดในท่วงทำนองและบรรยากาศที่ชอบ รู้จักหยุดและรักษาความเรียบง่าย หากอยู่ในสภาวะนี้ได้เสมอ โรคร้อยละเจ็ดสิบที่เกิดจากจิตใจของคนเรามักรักษาหายได้ด้วยตัวเอง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก